ครับ สวัสดีครับ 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 ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง ป๊าป๊าสตอรี่นะครับ แล้วก็ช่องป๊าป๊าพยอมมาแล้วนะครับ แล้วก็ ช่องก็ป๊าป๊าไงนะครับ ก็มารับชมขบวน 83 นะครับ FC ท่านใดเข้ามารับชมนะครับ ก็ ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องป๊าป๊าสตอรี่นะครับ แล้วก็ช่องป๊าป๊าพยอมมาแล้วนะครับ แล้วก็ช่อง ก็ ป๊าป๊าไงนะครับ ก็เป็นการมาแขวนห่วงให้ขบวนรถนะครับ แล้วก็รอรับห่วงจากขบวนรถนะครับ เป็นขบวน 38 ครับ รับชมครับ ได้ลูกตามาเบอร์ 23 ครับได้ลูกตามาเบอร์ 23 ครับ ก็ผ่านไปแล้วครับ เป็นขบวน 38 นะครับ
3843ครับ
ก็ ผ่านไปแล้วครับ เป็นขบวน 38 ครับ FC ท่านใด เข้ามารับชมนะครับ ก็ ฝากกดไลค์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง ป๊าป๊าสตอรี่นะครับ แล้วก็ช่องป๊าป๊า พยอมมาแล้วนะครับ แล้วก็ ช่อง ก็ป๊าป๊าไงนะครับ ก็เป็นบรรยากาศที่ สถานีครับ ใกล้จะสว่างนะครับ ก็เป็นบรรยากาศการเข้าเวร นะครับ ก็คลิปนี้ ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ